บัดนี้วันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด ครั้งที่ สิบ ข้าพเจ้าวิชดา โตไพบูลย์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทสวดที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต ภุเหหิ ทะนะ พะละมาโน ธานิ ปะระมีหิ จะทิสติ ยาวชีวัง อะระหังพุทโธ ธัมโม สังโฆ อะระหังคะโต ปูเชมิ อะระหัตตะยัง ธัมมัง จารามิ โสถินา บทสวดที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาสุอัจฉตุเทวตาสัพพมังมุนิคาจาสุรันตุสักขโมคลังสเกกเมจรุเปติคัตเลจันตริเขวิมาเนทิเวรกัจเจตารุวนาเกเกหาวุตุมิเหเตคุมาชยันตุเทวตาลวิตุเมยัคขทันตนาคีรตาสัตติยังมุนิวตังสาโตเมสุนันตุธรรมะสนากาโลอายัมพัตนาธรรมะสนากาโลอายัมพัตตาธรรมะสนากาโลอายัมพัทันตา บทสวดที่สี่ บทสวดผู้ ผู้ภัคณพะ นะมะกานะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่ห้า บทสวดไตรสรณคม นะ ปะทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดที่หก บทสวดจัตติกิยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดที่เจ็ด บทสวดติระนะมะ ปะ นามะคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตะ สะลี ละจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังเคสังฆังนะเม รัตนภูตะสี ละทิจิเอตังนะเมติสรณังสรณตะยะวรังสัมมาสโมปริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยา ยุตะคุณะ โยคะวะสัพพสังอัสสุมิพยัมปิ ตะเถวะยะถาติทันเถเอกังวินาตติทะเลทะเลสมะสัมภเวนะโลเกจะ กถาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีระญาณวิสยังอติพุทธสัทธังวินยูหิปฏิตะ ชะ เนหิวิน วิยัญญะภูตังกัมโลกัมโลกัมหิ เกอิหิจิกะกันจุปะรัฏฐนียังเตสัญจิสุชันวิชิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปปัสสตังนมัสสิกโรธปทา ฐานังบุญญา ธิกานะมะสมุตตะ มะบุญญภูมังทุกขาปมุตจะนะโมทะสรนังคตานังปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยยังนิพพานะจติยาบุยุปนิสสะสัทถังสัมมากิเลสมะ ละโสทะนะสิทธิยาจะสาธุหิ อัฏฐกุสะเล อุปัสเสวะสินิยังปาเลหิจาปิสรนังคะมะนียะเมวะตัสมาหิตังติ รัตนังสมานังคะตัมหังรัตนิงทิวัง คะนะเนสุนามัสสะ มานาปูเชมะจาปิสัสสะตังสุปสันนะ จิตตาตัฏฐานุปาลิจริยาสถา รตาจะบุญเนนะตัฏฐสุกะเตนะสุพีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวันติโหนตุเยเจถะธัมมวินะยัมหิ ปมาณภูโตโลกุตะลาภิสมโยนิสโตสุโมชัง ตัสโสปะนิสยะจายายะอายัมปิโหนตุ วัตถุตะเย ปะริจิโตสุปัสสาทกาโล โยจักขุมามุหะมาลาปะกะโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตปาลสปาสาวินาชยันโมปาเปติเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธารันตังศีสานามามิโลกัสนากันจวินายกันจตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายจาวินาศเมนตุ ธัมโมจโยตัสสะสตุรัทัสเสติโลกัสสวิสุทธมะคังนิยานิกังธรรมรัตนังทหาริตาวา วะโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังสีสานามามิโมหปราทังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะเยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาวินันสเปนตุสัพธัมโม เสนานุคโตโยโกอโรกัสสปะปุเชตาสันโตปยังสัตตินโยโกจะสวากขาตธรรมังวิเรนตังกโรติสักขังวนันตังสีสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสีรจิจิงตเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาวินันสเปนตุสะ บทที่เก้าบทสวดนะโมกาละอัฏฐ คาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตะเสทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสิรสีจิโนนะโมโอมาตายารัสสะรัตนตายาสสะสาธุกานะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตุตยาสปินะโมกาลปัสสวานิวิคาจตุปัทวานะโมกาลเพเวนาสุวันติโหนตุอุ สัพพทานะโมกาลเตติเจนะวิธีหิโหมิเตจวา บทสวดที่สิบบทสวดมหาสมัย สูตรเอวเมสุตังเอกังสัมยังภควาสกเกวิหารติกติลวัตถุสุมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคลาลันจิปัจจมตติภิกขุสตหิสพเยวะอาลาเตทัสสีโลกธาตุเทวะเตเยกุเยนะสันติปติตาโหติปวันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอาตังโขจตุนางทาวาสกายิกานังเทเอ เทวานังอัทระโหสิอายังโขภควาสกเกสุวิหารติกติวัตถุติงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคลาลันติปัจจมตติภิกขุสตหิสพเยวะอาลาเตหิทัสสมิโลกธาตุหิเทวตาเยกุเยนะสันติตาโหติปวันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะยัมนูนะมยัมปีเยนะภควาเตนุปสังฆเผยยามาอุปสังมิตวาภควันโตสันติเคปัญจิกาถาภาเสยยามาปติอัตโขตเทวตาเสยยาถาปินามาภวาวาปุริโสสัมมิชิตังวาพหังสัมม ปัสสาเสยยะปัสสาชิตังวาพาหังสัมมิเทยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรายหิโตภวันโตปุระโตปตุหหังสุอัตโขตาเทวตาภวันโตอภิวาติตวาเอกมันตังอาคังสุเอกมันตังทิทักโขเอกาเทวตาวันโตสันติเอมังคาถาภาสิตมะ โยปวานัสมิงเทวากายาสมาคตาอาตักขมะอิมังธรรมสมยังสะทักษิตาเยวะอปราชิสักขันติอัตโขอปราเทวตาวันโตสันติเอมังคาถาอภาสิตะละภิกขโวสมาคทังสุจิตตังอัตโนอุชุกามากังสุสารีทา เนตาหิคะเหตวาลิยานิขันติปฏิตาติอัตโขอปราเทวตาวันโตสันติอิมังคาถาอภาสิเจตวา ขีลังเจตวาปาขีลังอิตขีลังโอหัจจะ มัตเนชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสุนาคาเตอโถอปราเทวตาปันโตสันติอิมังคาถาภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตา เสนะเตคามิสันติอปรายะภูมิงปหายะปนุสังเทหังเทวากายามปริภูเรสันติติกตโขภควาภิกขุอมันเตติ เยคูเยนะภิกขเวทัสเสสุโลกตาส ธาตุเทวตาสันติปติตาโหติทัส สขาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานเอตระมาเยวะเทวตาสันติปติตาเหสุงเสยยาถาปีไมหังเอตลาหิเอเจปิเตภิกขเวภวีสันติอนาคมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภคตาเอตระมาเยวะเทวตาสันติปติตาภวีสันติเย เสยยาถาติไมหังเอตลีอจิคิสามิภิกขเวเทวากายานังนามากิตยีสามิภิกขเวเทวากายานังนามาเทเสสามิภิกขเวเทวากานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังนะภะคะภาสิสามิติเอวันเป ภัตเตติโขเตภิกขุภวันโตปัญจโสภควาเอตทโวจะ สีโลกะมานุกัสสามิยัตถะภุมาตทัสสิตาเยสิตาสิริคัพพลังปัต ติตัตตาคมาหิตาภูถุสิหารวัตสีลนาโอมหังสาพิสัมมุโนโอทาตมะนาสาสุทธาวิปัสสันนมา นาวิลาพินโยปัญจสเตตวาวเนกปิทวัตเวตโตอมตยีสัทธาเสาเคสารเนระเตเทวากายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาคปมะกลุงสุตวะพุทธัสสะสาสนัง เสสัมปาตุระหูยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามัทคุงอาหตังอัฏฐรัตนลิงเอตังเอสตังเอเกสหสามังอมนุสานาทัสสุงอเปเกนันตะมัทขุงทีสาสัพพาบุตตาอาสุงตันจัสสพายายะอวกิตาจตุมาตโตอมันตยีสัทธาเสาเกสารเนระเตเทวากายะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเดโวหังกิตยีสามิคีราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสังยัก วายะขากุมมากับอิทวัสอะไรที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังอวิกามงภิกขุนังสมันติงวานังชาสาหัสสาเคมวัตตายะขานานัตวันโยที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังอวิกามงภิกขุนังสมันติงวานังสาตาคีราติสหัสสายะขานานัตตวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังอวิกามงภิกขุนังสมันติงวานังอิเจเตโสสัสสะสหัสสายะขานานัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังอวิกามุงภิกขุนังสมันติงวานังเวสามิตา ปัญจสตายะขานานัตตนิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโนโมทมานังอวิกามุงภิกขุนังสมันติงวานังกุมิโรราชคาหิโตสเวปุตตสันนิเวสยิงพิโยนังสัตตาสหัสสังยะขานังอนุอายิรูปัสสติกุมิโรราชคาหิโตโสปาคตมันติงวานางภูริมันจติสังราชาตระโดปัสสาสติทัพพระปนาอติปติมหาราชายสัตติโสพุตตติตัสวะกโวยชนนามหาพระไลที่มันโตชุติมันโตวันมันโตยสัตติโนโมทมานังพิกามุงภิกขุนังสมันติงวานางทักษิณันจติสังราชาคุ วิรูโถตัปปสาสติกุมภาพานังอติปติมหาราชายสัตติโสปุตตติตัสวะกโวชนมนามหาพระไลที่มันโตชุติมันโตวันมันโตยสัตติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติงวานัง ปัญจิมันจติสังราชาวิรูปโขปัสสะสตินาคานังอติปติมหาราชายสัสสิโสปุตตติตัสภะโกอิทนานา มหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติงวานังอุตตาราจังสีหลังราชาคูเวโรอุปสาสติคาขานังอติปติมหาราชายสัสสิโสปุตตติตัสภะโกอิทมานามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติงวานัง ปุรมาทีสังทัตตโหตั ทักษิเนนะวิรูทักโกตักชินาวิรูปะโขคูเวโรอุตลังทีสังจตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทีสาทัพละมนาอังคสุวเนกปิโตตเวเตสังมายาวิโนคาสาอากูวัจเนชตามายา นิ คูเกนถูนิเวคุวิทูจวิโจโตจะจันทโนกาลมัสเสโสจันกินนุมัทุนิมัทุจะโนปาโทโอปามัจโยจะเทวตูสุโตจะมาตาลิงจิตตเสโนจะขปโพนโรราชาสโนสโพอาคูปัญจสีโขเจวะติมพะลูสุริยาวัจจระเอเตจังเขจราชโนขปพาสหราชูพีโมธมานาภิกามุภิกขุนางสมันติง วานางอาถาคูนาลาสานาคาเวสาลาสหตพกากรรมสัสสตลาอาคูปายาคาสหายาติพิยาโมนาทัตตาลถาจะอาคูนาคายาสติโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมันติงวานังเยราคาละ เยลา เยนาคาราเชตหาสาหารติทิพาทิจาปักสีวิสุทธจักขูเวหายาสา เตวนามัชชะปตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังพยายันตทานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมามากสิสุโธสันหาหิวาจาหิอุปวะยันโตนาคาสุปนา สมนามะกังสุพุทธังชิตาวชิระทะเสนะสมุทังอสุราธิตาคาตโลวาสาวะเสเตอิทิมัน โตยัสสสิโนกาลกัญชาพิตมาอสุราธานเวคัสสาเวปจิตติสุจิตติจมานาลาโทนมุจิสหายะสตัญจะปริปุตนาสเพเวโรจมนากาสันเนยตวาพลิงเสนางราหูพัทธมุปาคามุงสมโยธานิพทันเตภิกขุสมันติงวานาง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคามุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยัสสะสาสหาเมตตากรุณกายกาอาคูเทวายัสสติโนทัสเสเตทัสสตากายาสเพนานะปฏิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนางสมันติงวรังเวคูจะเทวาธารีจะอาสมาจตุเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยาวสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรคิตานาขันตานิปุรคิตาอาคูมันทวะ ลาหากาวะสูนังวาสโวเสโถสกูปาคัสมุลินทโคทัสเสเตทัสสะกายาสเพนานาปนิโยทิมันโตชิติมันโตวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติงวนังอาถาคูทาคูเทวาชาลมัคคิสิคิริวาทิจกาจโรชาจะอุปาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอุอัจจุตาจะอเนจกาสุเทยะรุจิราอาคูอาคูวาสนะเจนิโนทัสเสเตทัสสะกายาสเพนานาปนิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติงวะอังสัมมนามหาสมนามนุสสัมมนุสุตมาคิกปทุติกาอาคูอาคูมโนปทุติกาอาราคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสีโนปรมามหาปรคาอาคูเยวายัสสติโนทัสเสเตทัสสะกายาสเพนานาปนิอธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมติงวนัง สุกาอารุหาอารุณาอเว อาคูเวคานัสสาสหโอทาตะเคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสมัน สัทธามันตาหาราคาชามิสกาจยัสสติโนทนายังอาคาปชุนโนโยทีสาภวิขติทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัปญโยอิทิมันโตชุติมันโตวันโตยัสสติโมทนาอภิกามุงภิกขุนางสมันติงเขมิยาตุติกายามากันทกาจยัสสติโนกภิปกาลเตโสโชติมานาอาสวานิมาลติโนอาคูอาคูอาปริโนทัสเสเตทัสสกายาสัพเพนานัปญโยอิทิมันโตชุติมันโตวันวัตโตยัสสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมันติงวานาคาเสเตเทวานิกายาสัพเพนานัปญโยนามันวะเยนะอาการจุนจันทัสเสตทิสาสหปาวุตชาติมาคีโกขปตินะวังเนกรอแป๊บหนึ่งทักเขโมคตาลังนาขังจันทวังอติตาติตังสุภมาปรมโตจาปุโตปุระโตสหธนังกุมาโลติโสจาโสปากสมันติงวนังสหัสพมรุกนังปหาพามติติติอุปปันโนชุติมันโตติงสมากายโยยัสสติโสทัสเสตอิสรังอาคูปัญจิคัสวะเตสัญจมัจจโตอาคาปหาริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตเตสินเทเวเทอภามะเกมาลเสนาภิกามิปัตตกนาสามัติยังเอถาอานาสัพันธมะลาเคนะพันธมะตุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุจิงค่ะ อิติอัตตมหาเสโนกันนาเสนาเปตยิงปาลินาปาลปัญจะสลังกตวาเพระวังยถาปวุตโกเมโถธนยันโตทวิจุตกาโสปัจจุปาทาอสังกุอัตยังวัดเสตัจจสภายายะวัจิตวาจตุมาตโตอมจีสัทธาทาวเกตระเนมาละเสนาอภิกาไตวิชานาถาภิกขโวเตจากปมุงกสุตวาพุทธศาสนังวิตาลาเคหิปกามุงเนสังโลหัมปิอิเตยิงเวสเพวิจิตาตังกามาพยาติตายสัตติโนโมทันติสหปุเตหิสาวเกเตชเนอุตาหติหิ